เยอะนะครับรวมกันมีสักสองร้อยสามสิบกว่าต้น นะครับ อันนี้คือรัฐบาลที่ขุดเจอนะนะครับ ขุดเจอ นะครับ ที่ไม่ขุดเจอนี่ไม่รู้ว่าหายไปกี่สิบต้นก็ไม่รู้หายไปแล้ว นะครับ ไม่รู้หายไปกี่สิบต้นแล้วนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาหรือทหารเขาไม่ค่อยไปดูเลยโอ้โหนะครับ หลากหลายนะครับ ก็เลยประวัติศาสตร์ได้ทิ้งไว้ก่อน นะครับ พอที่หลังๆนะครับ คนไทยนะครับ เริ่ม เห็น
ยอดฉัตรสวยสวย
สาม background วุ่นวายหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไร ไล่ลงไล่ลง
ตัวนี้คือจำลองครับ เพราะว่าจริงๆฐานจะเป็นอย่างนี้ครับ มีทั้งหมดแปดบัลลังก์ แต่ว่าเขาเพิ่งได้ของจริงจะไม่จะทำ ใช่ครับมันก็แปดบัลลังก์ของเดิม และด้านหลัง
ต้นนี้คือหนึ่งเสา นะครับหนึ่งต้นคือหนึ่งเสา นะครับตอนนี้เสาที่ทุกท่านเห็นคือเสาปูน นะครับไม่ใช่เสาไม้ นะครับเสาไม้เอามาวางที่นี่แล้วนะครับ เนี่ยนี่สลักไว้เลยครับสลักไว้เลยตรงนี้มาจากที่เมืองตะนูคิว นะครับเมืองในประเทศพม่าครับทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับต้นนั้นมาจากเมืองเมาะละแมง อ่านี่คือเมืองตันนูพิวตันนูพิวที่จะอยู่ที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศพม่า
แล้วต้นนั้น
นะครับต้นนั้นหน้านี่คือมาจากต้นเมาะละเมียงนะครับต้นเมาะละเมียงก็คือเมาะลำไยเมาะลำเลืองนะครับเพราะว่าบุเรงนองนี้ไปชนะเมืองเมาะละเมียงมานะครับ ก็เอาต้นไม้นี้นะครับมาถวายโดยใช้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย นะครับช่วยไม้นะมือครับ โน่นอยู่ขวามือเลยครับ แล้วทุกต้นนี้นะครับจะเกะสลักอย่างนี้ทุกอัน นะครับจะเกะสลักนี้อย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ แล้วเอามาแล้วก็วางไว้เป็นต้นเลยครับ นะครับ วางไว้เป็นต้นเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่คือสมัยก่อนนี่คือจะถูกทำลายไปหรือจะจมดินไปนะครับ แล้วก็เหลือแต่ตอไม้ข้างล่างนี้ นี่ให้เห็นหลักฐานว่าที่นี่สมัยก่อนนี่คือใช้ช้างลากไงจะมีที่ที่ลากโซ่ ตรงนี้จะมีที่ลากโซ่นะครับ นอกจากที่เราได้เห็นนะครับที่ในเป็นแผ่นที่นี่แล้วเนี่ยการสร้างของเอ่อเรียกว่าตำหนักนี้นะครับ มีวิธีแบบนี้เนี่ยผมมาดูตรงนี้ครับ อันนี้คือการสร้างของวิธีแบบให้สร้างยังไงเนาะนะครับพอขุดดินแล้วเนี่ยใช่ไหมครับพอขุดดินขุดดินแล้วก็เอาไม้เป็นแผ่นนี้ครับไปวางข้างล่าง เออนะครับคือแทนอะไรครับรู้ไหมครับแทนให้น้ำหนักมันลงไป นะครับ ทำให้มันลงลงไปนะครับถ้าทรุดลงไปคือแผ่นข้างบนข้างล่างก็จะทรุดด้วยกันนะครับ ถ้ามีสองเสานี่ใช่ไหมครับถ้าว่าเสานี้ทรุดลงเสานี้ไม่ทรุดลงนะครับเอียงบ้านก็จะเอียงแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าว่าเสานี้ทรุดลงนะครับ ถ้าเสานี้ทรุดลงเสานี้มันตีขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องตีมันต้องรับน้ำหนักอันหนึ่งให้มันเสมอกันนี่คือคนคนช่างโบราณ นะครับช่างโบราณก็จะเอาไม้วางข้างล่างก่อนแล้วถึงจะเอาไม้ข้างบนมาทำอีกทีหนึ่ง อ่านะครับ นี่ฮะแล้วก็ตอนที่รัฐบาลเขาเจอนี่นะครับ เจอแต่ตอไม้ที่ฝัง แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ปรากฏว่ามาเจอตอไม้ท่อนนี้ นะครับ มาเจอไม้ท่อนนี้ก็เลยว่านะครับ เราจะสร้างยังไงดีเนาะนะครับตำหนักเนี่ยนะครับ เจอไม้แล้วนี่ครับ มันไม่ มันคือว่ายังไง คือทางโบราณคดีนะครับ ไม่เห็นภาพเนี่ย นะครับ ไม่เห็นภาพว่า จะเอาหลังคาตัวเป็นยังไงอ่ะนะครับ จะให้สร้างตึกออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็คุยกันหลายคนเลยนะครับ ปรากฏไม่ได้นะครับ ก็เลยหาต่อนะครับ ปรากฏว่าเจอไม้แผ่นนี้ นะครับพอเจอไม้แผ่นนี้แล้วนี่นะครับหลังคาที่เราถ่ายรูปอยู่นะครับ จะเห็นหลังคาอย่างนี้เลยครับ นี่เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ตามโบราณคดีเขาบอกว่าถ้าเป็นกษัตริย์นี่ครับต้องเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดชั้น กษัตริย์ ถ้ามีหลังคาห้าชั้นเป็นวัดครับ เออสมัยก่อนครับ ถ้ามีสามชั้นสองชั้น เสนาอามาตย์หรือเป็นเศรษฐี ถ้าเป็นชั้นเดียวรู้เลยนะครับว่าบ้านคนนี้บ้านคนธรรมดา สมัยก่อนนี่เขาไม่ได้ดูยูยุคดูอะไรครับ ดูที่หลังคาก็รู้ถ้าเป็นบ้านพี่น้องของกษัตริย์ต้องมีหลังคาเจ็ดชั้นนะครับ ถ้าเป็นวัดวาอารามนะครับ มีห้าชั้นนะครับ ถ้าเป็นคนเสนาอามาตย์หรือเศรษฐีครับต้องสองชั้นหรือสามชั้น เขาดูบ้านก็รู้เลยว่าคนนี้มีตำแหน่งอะไร ไม่ต้องบอก นะครับ ไม่ต้องบอกนะครับ พอได้หลังคานี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เห็นข้างบนเลย ที่เราถ่ายไกลๆเนี่ยนะครับ เป็นหลังคานี้แหละ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มาแกะสลักที่นี่ นะครับ ถ้าเรามองตรงนี้นะครับ เรียกว่ามันเหมือนเกะสลักในดอกไม้ ลายไฟนะครับ แต่ถ้ามองลึกๆเนี่ยที่นี่มันมีกษัตริย์นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับ อันนี้คือบัลลังก์ อ่าเดี๋ยวเราไปเห็นด้านใน แล้วก็เทวดาองค์หนึ่ง เทวดาองค์หนึ่ง ทางซ้ายทางขวาปกครองกษัตริย์ไว้อยู่ กษัตริย์นั่งวราชการที่ห้องพัดลมนี่นะครับมันเลยกลายมาเป็นตำหนักอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม้สักมีตามนี้ก็เลยสร้าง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 ขึ้นมาตามนี้นะครับ บอกว่าช้างเผือกนี่นะครับบุเรงนองนั่งช้างเผือกมาตรงกลางนี่ฮะนะครับ แล้วก็มาขึ้นที่นี่ครับเออตามโบราณคดีเขาบอกนะครับ มาขึ้นที่นี่แล้วเข้าไปราชวังเราเข้าไปว่าราชการแล้วก็นั่งบนบัลลังก์นี่แหละครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่สร้างตึกนี้มานะครับ คนโบราณคดีก็เลยว่าเออน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ก็เลยสร้างนะครับ ทางซ้ายมีอันหนึ่ง ทางขวามีอันหนึ่ง ตรงกลางก็จะเป็นที่ว่าราชการนะครับ ถ้าไม่เจอไม้นี้นะครับ อาคารก็จะไม่เป็นแบบนี้ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่แบบไหนก็ผมก็ไม่รู้เพราะเขาไม่สร้างขึ้นมานะครับ พอเจอไม้สักนี้ต้นนี้ปุ๊บนะครับ ปรากฏว่าเจอหลังคานี่คืออันเดียวกันครับจำลองมาจากข้างบนเนาะโอเคครับถ้าเราเห็น ประหยินคือคิงนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งถึงหนึ่งห้าแปดหนึ่งเอ๊ะสามสิบกว่าปีอายุน้อยจังนะครับ ไม่ใช่ ท่านเป็นปกครองในเมืองนี้ครับสามสิบกว่าปีนะครับ ท่านมีอายุหกสิบหกปี เสียชีวิตที่นี่นะครับ เป็นผู้ชนะยี่สิบทิศนี่นะครับเนี่ยทิศหนึ่งนี่มีประตูหนึ่งนะฮะมีเกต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 นะครับยี่สิบประตูยี่สิบเกตนะครับบุรีนองที่จะออกไปรบนี่นะครับ มาไหว้พระเจดีย์ช่วยโมดอบกูเดอร์นะครับมาว่า P Y A P Y เปอ่านะครับ เมืองอังวะครับ I N W A อินวะนะครับ นี่เมืองตองอูครับ D A U N G ตอง N G U งูตองงูก็คือตองอูครับ ใน ยี่สิบ ประตูครับจะมีประตูไทยอยู่สองประตูนะครับ ประตูโยดายา โยดายาก็คนพม่าเขาเรียกคนไทยว่าโยดายา มาจากคำว่าอายุทยาอ่านะครับก็เรียกว่าโยดายาเก่งนะครับ แล้วอีกเก่งหนึ่งครับของคนไทยครับซินแหม่เชียงใหม่ครับอ่านี่ครับเขาเรียกว่าซินแหม่นะไม่ใช่เชียงใหม่ซินแหม่ประตูซินแหม่กับประตูโยดายาของไทยจะมีอยู่สองประตูนะครับแต่คนไทยที่รู้จักประตูนะครับก็คือประตูเมืองแปรเมืองอังวะเมืองตองอูนี่นะครับคนไทยที่รู้จักนอกนั้นที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นเมืองตะวายครับ T A W A I ตะวายเก่งอ่ นะครับพอไปรบชนะผู้ชนะสิบทิศเนี่ยครับไปไหว้พระเจดีย์มุเตานะครับคนพม่าก็เลยบอกว่าเจดีย์มุเตาเนี่ยเป็นเจดีย์ที่ชัยชนะ
อืม
อ่านะครับชัยชนะนะครับ แล้วก็ไปรบชนะ แล้วก็ไปรบชนะเมืองนี้นะครับ ตั้งชื่อเมืองโยธยารบชนะแล้วเข้ามาอยู่ในเขตบริเวณสีแดงๆนี่ครับ
ก็อยู่นี่
แล้วประตูนี้ปิดครับ ประตูนี้ปิดครับ ประตูนี้ปิดหมดครับ ปรากฏว่าเปิดประตูที่หนึ่งเปิดประตูเดียว ที่หนึ่งเปิดประตูเดียวนะครับ อีก
เปิดปิดหมด
สี่ประตูปิดหมดครับ แล้วไปไหนครับ เอามาเก็บไว้นี่หมด
อ๋อจำลอง
นะครับ เก็บไว้นี่หมดเลยนะครับ ก็เลยนะครับที่นี่ที่เราถ้าเรามองด้านหลังรุ่นนะครับ จะเป็นที่นอนของบุเรงนอง นะครับอ่าที่ที่บรรทับนะครับ ห้องบรรทม นะครับ เป็นห้องบรรทมที่นอนนะครับ
โอ้นู่นเหรอ
นี่ฮะที่นอนก็คือจะเหมือนที่ข้ามคลองข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วชนะมาทุกครั้งครับ เรียกว่าไปยิงนองนะครับ ตามประวัติศาสตร์ก็ว่าทำไมถึงเรียกว่าไปยิงนองนี่ชื่อของท่าน นะครับ ก็เลยบอกว่านะครับท่านนี้นะครับออกไปรบ นะครับ ศึกแล้วเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ไปถึงฝั่งศัตรูนะครับ ให้ทหารนะครับพวกเมทัพนี่ครับเผาเรือเผาแพะทิ้งไปหมด นะครับแม่ทัพคนหนึ่งก็กล่าวนะครับว่าอาบุเรงนองถ้าเผาเรือเผาแพทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราแพ้เราจะกลับยังไงเออใช่ไหมถ้าแพ้เราจะกลับยังไงนะครับบุเรงนองเอ่ยว่านะครับ ที่เรามาลบนี่ไม่มีแพ้ นะครับ มีแต่ชนะกับตาย แต่ชนะหรือตายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคือต้องตายนะครับ ไม่งั้นก็ชนะไป ไม่มีคำว่าแพ้ นะครับ ก็เลยนะครับ ไม่ให้ทหารเนี่ยมีสองจิตสองใจ นะครับเฮ้ยถ้ามีเรืออยู่กูแพ้กลับ นะครับ
ผู้ชนะสิบทิศจริงๆ
เราเราคือวันนี้ถ่ายได้นะครับ
โอเค ผู้เลี้ยงน้องด้านซ้ายมือนี่ทำไมถึง
คนเดียวสามสี่คนให้คนเดียวก็พอแล้วครับ ไม่ต้องทุกคนอารมณ์กันหมดอารมณ์ไปไหนเลย
อ่ะ
โอเคถ่ายตามสบายครับถ่ายครับเดี๋ยวก็ไม่ได้ครับเนี่ยวันนี้เราจะถ่ายรูปบัลลังก์ของกษัตริย์ เราได้เห็นนะครับนี่คือเป็น ราชรถนะฮะเขาเรียกราชรถนะครับราชรถนี่คือสร้างขึ้นมาใหม่นะนะครับเออสมัยก่อนบุเรงนองนั่งอย่างนี้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้ครับ อันนี้คือกษัตริย์องค์สุดท้ายเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับ นั่งราชรถอย่างนี้ก็ออกไปดู เยี่ยมราษฎรที่เมืองมันดาเล นะครับ ก็เลยอังกฤษเขาถ่ายภาพไว้นะครับพม่าเขาก็เลยมาเจริญเอ่อเรียกว่าอะไรไงมาวิเคราะห์อันใหม่มาทำใหม่นะครับขึ้นว่าสมัยบุเรงนองก็คงจะมีล้อม้าแบบเนี้ย นะครับที่ออกไปชมราษฎรนะครับ ต้องใช้ม้า แปดตัวเนี่ยฝั่งหนึ่งสี่ตัวนะครับฝั่งหนึ่งสี่ตัวแปดตัวแล้วก็บุเรงนองนั่งข้างใน นะครับ แล้วก็เสนาอามาตย์นั่งข้างๆสี่คนแล้วก็ไปชมราษฎร ในเมืองของหงสาวดี นะครับ อันนี้คือเป็นราชรถ อันใหม่นะ โอเคครับเรียบร้อยถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จนะครับรถจอดด้านหน้าเลยครับนู่นนะครับออกไปด้านหน้าครับรถจอดอยู่แล้วครับ